สวัสดีครับผมปลามายากกับข้าวมาแล้วเนาะเป็นเมนูทางภาคเหนือแฮมแรกครับนี่เหนือของแต้ เหนือเหนือเมืองเมืองเลยครับผมนี่แตงครับ เป็นแตงดอยเด้อ สั่งมาสองวัน <laughs> ยังไม่ได้ทำเลยครับผมเดี๋ยวพามาซ่าครับผม ซ่าใส่นี่ครับผมสะระแหน่แล้วก็แล้วก็ใบแมงลักครับแตงกำกอเนาะ โอ้เมนูนี่เมินเด้อได้กินสาวปีแล้วก็ ฝาเกิงเลยครับผม ผมหูตรงไหนเป็นจะได้เด้อแกก็ เดี๋ยวลองฟอครับ ลองดู
ลองดู อือฮึ
พาจนเบี้ยว <laughs> ตรงไหนจะได้ก็โอ้ได้อยู่ครับผม ตรงไหนมัน เดี๋ยวก็ใจช้อนขูดขูดขูดครับผม เกึ่งเดียวก็อิ่มแล้วนี่ครับผม จัดการเลยครับผม ครึ่งเดียวพอ นี่ขูดเลยครับผม ใจจ้อนครับผมขูด ขูดเอาเนื้อขาวๆครับนี่
ซาใส่น้ำปูครับผม
ไม่ได้ขูดแต่งเมินครับผม
แก่ไปหน่อยเนาะ ต้อง ต้องใจกันเขียวๆนะครับผมจะได้ขูดง่ายครับ แต่นี่ก็ซาได้อยู่
ว่าจะทำครึ่งเดียวแต่มาขูดยากครับผมเอา ขูดไปเลยนะ
ตรงไหนนี่ก็ซาได้หมดเลยเนี่ยเม็ดมันเนี่ย เวลาหีบนี่เหมาะขนาด
น่าจะมีแต่ภาคเหนือเด้อเมนูส้าบ่าแตงเนี่ย ภาคอื่นมันน่ามี ส่วนมากภาคอื่นเขาจะตำเนาะ เอาแค่นี้พอครับผม อันนี้ก็กินได้เลยนี่ปอกเปลือกกินกับน้ำพริกเหมาะ ครับได้ประมาณนี้ครับ หลังจากที่เขาขูดบะแตงเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพามาตำ ตำพริกกันครับผมเดี๋ยวเราเอาน้ำพริกมาใส่ในนี่เลยครับผม เคี่ยวกัน เด้อส่วนผสมครับผม นี่พอส่วนผสม มีอยู่หนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่างครับผมมีกระเทียมแล้วก็พริกครับผมเอาไปย่างไฟ นี่น้ำปูแล้วก็ใส่เกลือมีประมาณนี้ เจ็ดประมาณนี้มีแค่นี้เลยครับผม อ่ะฉลองโคกไม้ด้วยการสร้างแต่ง แป๊บนึงนะ ครับใส่เกลือไปครับผมเกลือป่น นี่ ไปใส่หลายเค็ม แล้วก็ กระเทียมสักสี่กีบครับผม พริกก็ไม่ต้องใส่หลายครับผมผมใส่ไปหนึ่งเม็ด สองเม็ดสามเม็ดใส่ไปห้าเม็ดพอ มันไม่ใครสู้กันครับผม เมนูส้าแตง นี่ครับผม เนี่ยส่วนผสมของส้าแตงมีอยู่นี่ มีอยู่แค่นี้เลยครับผม เขาก็ ตรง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 นี่ โคกนี่เหมาะสำหรับ ส้มตำครับผม หลังจากนั้นเขากะนี่เลยครับผม ตักมาใส่เลยครับ นี่ ใส่ไปเลย ผักก็ยังไม่ได้หั่นเลยนะเดี๋ยวก่อน หลังจากนั้นเขาก็ใส่น้ำปูครับผม ใส่แค่นี้พอครับผม เดี๋ยวน้ำจะดำ ดำเกิน แล้วแต่คนมากอีกเลยครับผม นี่ นี่จากนั้นเขาก็คลุกเข้าเข้ากันครับ นี่ คนคนจนน้ำปูละลายครับ
แช่ตู้เย็นมันมันเป็นก้อน
เป็นเมนูทางภาคเหนือของแต่นะครับผมเนี่ย ถ้าใครพูดจักอาจจะว่าเงียบไปเลยนะทำ ทำมั่วนะแต่มันจะมั่วนะเป็นเมนูทางภาคเหนือเลยครับผม เพิ่นจะนิยมกินตอนกลางวันครับผมฮ้อนๆส้าบ่าแตงครับผมเวลาไป ไปไร่ไปนาครับผม นี่ครับน้ำปู เดี๋ยวขอชิมเลยครับผม ฝนตกตลอดเลยครับผม อยู่กรุงเทพ นี่ได้ละ ติ้งตังติ้งตังครับผม อือ อืม เหมาะเหมาะครับผม เออลืมใส่หำยางต้องมีชูรสด้วยครับผม อ่ะหีบหน้าเหมาะขนาดครับ โอเค มาจากนั้นเราก็ใส่ผักครับผม ผักก็จะมีสองอย่างเลย ถ้าคนเหนือจะใส่กำก่อครับผมกำก่อ ใส่ไปเลยครับผม แล้วก็มี สะระแหน่ด้วยครับผม ง่ายๆล้างสะอาดเรียบร้อยครับหูดใส่หูดใส่เลย นี่นี่พอ หอมหึ่น <laughs> ถ้ามิดแตงดอยก็ใจมันแตง บะแตงตามตลาดนัดได้ครับซื้อลูกใหญ่ๆมาผ่าเกิงแล้วก็ขูด ใจได้เหมือนกันครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับผม ครับหน้าตาส้าบ่าแตงก็ประมาณนี้ครับง่ายๆครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอ อาหารในเหนือเมืองๆเนาะ ไปป้านคลิปต่อไปไปแล้วครับผมสวัสดีครับ โอ้ฮ้อน